Pop it, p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 op it.
อันนี้วันที่13นะคะ ที่เขาไปค้นหาน้องกันนะคะ มาทางนี้ เพราะสุนัขมาทางนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ มันก็วิ่งวิ่งมาทางนี้แน่เลย อันนี้เราจะให้พี่ๆเห็นภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ปึ๊บ อุ๊ย อันนี้ไล่มันเนาะ นี่เป็นแค่การคิดของหนูคนเดียวนะคะ ที่เห็นไหมเนี่ยมันจะทะลุไปได้ตรงที่จุดพบแบบเนี่ย พอวิ่งผ่านตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ยเข้าตรงนี้ไปมันก็จะคนจะไม่เห็นแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยพอทะลุมาตรงเนี้ย
ค่ะแล้วตรงนี้นะคะที่สุนัขวิ่งมานะคะ ตรงแถวบริเวณจุดพบแหวนนะคะ ก่อนทางที่จะใช้ขึ้นเขานะคะ
ผมฟังนะครับว่ามีคนแปลกก่อนน่าจะเกิดเหตุจะมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านแต่ขี่รถกระบะกันมา แล้วก็ไปตรงกับกรณีที่คนที่มีสวนยางติดข้างบ้านนะครับเห็นบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา ทางด้านถนนใหญ่ที่ทางบ้านผมเขาเดินเข้ามา เขาคงไม่ทราบว่าบ้านหลังนั้นจะมีหมาหลายตัวหมารู้สึกว่าหมาจะเห่ามาก แล้วเจ้าของบ้านเขาก็เลย
อยากให้ลองสังเกตดูนะคะ จำเลยน่าจะเอาวัน
ให้หมาวิ่งไล่วิ่งไล่ปรากฏว่าชายคนนั้นก็หายตัวไป
เวลาเนี่ยมายำกันมั่วไปหมดแบบ สับสนในตัวเองอะค่ะ เพราะว่ามีพฤติกรรมที่โกหกนะคะ อย่างเช่นบอกว่าหมาวิ่งไล่หมาวิ่งไล่ แต่จำจริงเขาบอกว่าหมามันเห่าวันที่8ใช่ไหมคะ ซึ่งวันที่8เนี่ยถ้าย้อนกลับไปมันจะมีคำสัมภาษณ์ของอีเถิกที่บอกว่าเจอน้องก่อนวันที่น้องหายสองวันเนาะ ก็อยู่ระหว่างช่วงนั่นแหละค่ะ วันที่8วันที่9เนี่ยแหละค่ะ
เข้าใจว่าป้าจะเป็นคนมารับน้องไปก็เลยรีบไปถามป้าอยู่ที่บ้านซึ่งบ้านป้าอยู่ติดกับถนนใหญ่ครับปรากฏว่าป้าก็ตกใจว่าป้าไม่ได้ไปรับ ก็เลยรีบเข้ามาหาน้อง พร้อมกับพี่สาวเขา ซึ่งตอนนั้นผมก็กำลังที่จะไปส่งพระอาจารย์อยู่ที่อำเภอหนองสูงครับซึ่งผมขึ้นแยกตัวไปรับพระอาจารย์อีกที่วัด กลับลงมาตอน10 โมงครับตอน10 โมงก็มาจอดรอแฟนซึ่งเป็นป้านี่แหละครับก็ตอนนั้นกำลังหาเด็กอยู่ผมก็เข้าใจว่าหลานผมเนี่ย น่าจะเล่นอยู่บริเวณหมู่บ้านนะครับไม่คิดว่าหลานจะโดนอุ้มไปแบบนี้
มันก็อยากมาด้วยไม่ได้มานะอะไรเงี้ยมันก็ยืนมองป้าอยู่นั่นแหละ จ้าไม่ได้เข้าไปว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ก็กลับรถมา ก็มีจับผ้าห่มไปแล้วแต่มันหลายวันนะไม่รู้เหมือนกันแต่ จับ รถนี่ไม่ได้จับมันส่วนมากก็จะถ้าเขามาด้วยก็จะมีผ้ามาด้วย
ก็มั่นใจว่าไม่ใช่ของตัวเองครับ เพราะว่าผมไม่มี อะไรที่ผูกพันกับเป็นเหมือนกับเป็นสายเลือดกับชมพู่ครับ